ครับ สวัสดีครับ เอฟซีทุกทุกท่านนะครับ ครับ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่หวาดก็สิได้นำรถอเนกประสงค์มาใช้ประโยชน์นะครับ หลังจากข้าวขึ้นเล้าขึ้นแคแล้วก็สิตัดอ้อยนะครับ อ้อยก็แม่นอ้อยครอบครัวดอก ก็ค่อยเฮ็ดค่อยเล่นไปนี่ละเนาะครับ มันก็บ่แม่นอ้อยส่วนมากบ่แม่นอ้อยโรงงานคือเขาเจ้าเนาะครับ ก็ค่อยเอารถอีแต๊ก รถอเนกประสงค์ขนไปจุดขนถ่าย ก็ส่งต่อจุดขนถ่ายเพิ่นก็ไปเปลี่ยนโควตานะครับ สำหรับอ้อยพ่อใหญ่หวาดนี่ก็มันบ่หลายนะครับ ประมาณ 4 ไร่ 5 ไร่นี่ละ ค่อยเฮ็ดมันไปนี่ละ ตามแฮงเจ้าของนี่ละเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้พาไปเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ สำหรับรถอเนกประสงค์ที่สิใส่อ้อยนะครับ อ้าว รถอเนกประสงค์ หว่างหั้นเปลี่ยนล้อเหล็กไปสูบน้ำ บาดนี้สิเอาล้อยางใส่เด้อบาดนี้ สิเอาล้อยางใส่ไปแก่อ้อย เปลี่ยนกลับไปกลับมา วิธีการเปลี่ยนก็มีน็อตจับสี่โต คือเปลี่ยนล้อเหล็กใส่ยาง เปลี่ยนล้อยางใส่เหล็กนั่นแหละเนาะครับเนาะ ครับ พอสิเข้าใจ พอสิเบิ่งแล้วก็ ปานนั้นก็สิเอาสลีหรือว่าเอาพ่วงมาต่อแก่อ้อยเนาะครับ อันนี้การเปลี่ยนล้ออยู่ พิธีกรหรือว่าบุคลากรกำลังหมุนอยู่ <laughs> เมื่อเปลี่ยนใส่ล้อยางแล้ว ก็พร้อมที่สิปฏิบัติการขนอ้อยเข้าจุดขนถ่ายนะครับ บ่แม่นส่งเข้าโรงงานเด้ ส่งเข้าจุดขนถ่าย ก็สิไปโยนขึ้นอยู่ในไฮ่นะครับ ก็ส่วนประกอบของมัน ก็มีลวดสลิง ลวดสลิงคู่หนึ่ง ที่สิในการขนอ้อย ลวดสลิงคู่หนึ่งนะครับ ฮอดหม่อง ฮอดนั้นก็สิวางคู่ สำหรับเอาลงก็ใส่รถแมคโคร หรือว่าใส่เครนหิ้วขึ้นนะครับ บ่ได้โยนลง แต่ว่าเฮาได้โยนขึ้นนะครับ อ้าว ฮอดหม่องสิเก็บอ้อยแล้ว เอาสลิงวางพื้นสองเส้น สลิงวางพื้นสองเส้น เพื่อว่าให้รถเครนเขาหิ้ว แล้วก็สิได้โยนขึ้น เอายับขึ้นไปอีกแน่ สลิงขึ้นหลังไว้พุ้นน่ะ เห็นว่าพุ้นส่วนทั้งนั้น เออ ให้มันเกิ่งกันตั๊ว เอา นี่ละ บัดนี้ก็สิได้เอาอ้อยมาวางทับบัดนี้ เออ เมื่อสลิงเรียบร้อยแล้วก็ขนอ้อยขึ้น เนี่ย ขนาดนี้ละก็ประมาณน้ำหนักตันเอ็ดตันสองนี่ละ <laughs> อ้อยครอบครัว เอาไปชั่งก็ประมาณเนาะครับ ตัน 100 โลหรือประมาณตันซื่อๆ ก็ได้เนาะครับ เดี๋ยวสิไปชั่งครับ เมื่อแล่นเข้าตาชั่งแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็ตัน 400 กิโลนะครับ ก็ได้เงินพันกว่า 1,800 บาทเนาะครับ ก็กว่าสิได้เงิน 1,800 นี่ก็สมควรอยู่เนาะครับ ก็โดนเติบ <laughs> กว่าสิได้เนาะครับ ครับ ก็ข้อสำคัญคือคันเฮาตัดอ้อยได้ก็ได้นั่นแหละเนาะครับ คืออันนี้มันตัดอ้อยบ่ได้เนาะครับ 2-3 มื้อจั่งได้เที่ยวหนึ่งสำหรับรถอีแต๊ก แต่ว่าก็คือว่านั่นแหละครับ ค่อยแกะค่อยไง่มันไปนี่ละ คันบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะครับเนาะ ก็สิว่าเป็นพืชหลังนาก็แม่นคือกันนั่นละเนาะครับ แต่ว่าปลูกแต่ก่อน <laughs> ข้าวพุ้นละว่า แต่ว่าเขาก็สิได้เก็บผลเนาะครับ สำหรับเกษตรกรครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ พ่อใหญ่หวาดก็สิขอโค้งขอต่าวซะก่อนเนาะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เอฟซีเบิดสู่คู่สู่คนนั่นล่ะเนาะครับเนาะ ก็ให้อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยโชคหมานเบิดสู่คู่สู่คน พ่อใหญ่หวาดก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ